อาเซียนทึ่ง สถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ตั้งอยู่ในประเทศไทย กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ สำหรับการคมนาคมนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตประจำวัน เพราะทุกคนต้องเดินทางไปทำงาน เดินทางไปติดต่อธุระหรือซื้อของ และการเดินทางเพื่อจุดมุ่งหมายอื่น ๆ ที่แตกต่างกันออกไป และหากพูดถึงการโดยสารรถสาธารณะ ในปัจจุบันเองก็มีรถสาธารณะมีให้เลือกอย่างมากมาย ทั้งรถเมล์ รถตู้ รถไฟ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รถแท็กซี่ ซึ่งอาจจะพาคุณไปยังจุดหมายปลายทางด้วยเส้นทางที่แตกต่างกันออกไป โดยหนึ่งในการโดยสารสาธารณะที่เป็นที่นิยมอย่างหนึ่งของการเดินทาง ก็คือการเดินทางด้วยรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติเอง ถือเป็นการเดินทางในระยะใกล้และระยะไกลที่เป็นที่นิยมอย่างมาก โดยในประเทศไทยเองก็มีสถานีรถไฟที่เป็นจุดศูนย์กลางของประเทศ นั่นก็คือสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อที่ทุกคนยังคงเรียกชื่อนี้อยู่นั่นเอง โดยสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีรถไฟหลักในเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ถูกตั้งเป้าให้เป็นสถานีรถไฟหลักแห่งใหม่ของประเทศไทย แทนสถานีรถไฟกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงเดิม ที่จะยกเลิกลงเหลือเพียงสถานีรายทางของรถไฟฟ้าชานเมือง สายสีแดงเข้ม ตัวสถานีตั้งอยู่ใจกลางการคมนาคม ในพื้นที่แขวงจตุจักร ใกล้กับศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง และบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ถือเป็นสถานีรถไฟกลางที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชานชาลามากถึง ยี่สิบหก ชานชาลา และเปิดบริการครบทุกเส้นทาง สถานีแห่งนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางระบบรางที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เริ่มให้บริการรถไฟครั้งแรกในการเปิดอย่างไม่เป็นทางการของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนเริ่มให้บริการเชิงพาณิชย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน และเริ่มทำการย้ายรถไฟระหว่างเมืองในกลุ่มรถขบวนเร็ว รถด่วน และรถด่วนพิเศษ ของสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ และสายใต้ รวมจำนวน ห้าสิบสอง ขบวน จากสถานีกรุงเทพมาเริ่มต้นให้บริการที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ส่วนรถไฟในกลุ่มขบวนธรรมดา รถชานเมืองและรถนำเที่ยวจำนวน หกสิบสอง ขบวน ยังคงเริ่มต้นให้บริการที่สถานีกรุงเทพตามเดิม นอกจากนี้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพจัดรถชัตเติลบัสบริการฟรีจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีกรุงเทพผ่านทางด่วนจำนวน หก คัน เป็นรถโดยสารปรับอากาศ เอ็น จี วี โดยเริ่มให้บริการตั้งแต่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีความถี่ในการปล่อยในทุกๆ สามสิบ นาที โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้บอกว่า กรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ดูจากกรุงเทพจากมุมนี้ ทำให้กรุงเทพดูใหญ่โตมากๆ ระบบขนส่งของไทยก้าวไกลมากๆ นี่สิถึงเรียกว่าการพัฒนา ขอบคุณสำหรับภาพถ่ายในมุมที่ผมไม่เคยเห็น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สยามมีรถไฟสายแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่พัฒนาได้ช้ามาก เนื่องจากความวุ่นวายทางการเมือง โครงการรถไฟใหม่หลายโครงการกำลังเดินหน้า ซึ่งจะช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างมาก และคุณจะสามารถเห็นสลัมมากมายตามสายรถไฟ และในประเทศไทยก็มีโรงแรมราคาประหยัดและเป็นมิตรที่สะดวกมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ไม่ได้กลับบ้านมาสิบปีแล้ว เมื่อเห็นการพัฒนาของประเทศไทย มันทำให้ฉันไม่สิ้นหวังที่จะได้กลับบ้านที่ประเทศไทย ขอบคุณ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยประเทศไทย หวังว่าฟิลิปปินส์จะมีสถานีศูนย์กลางที่สวยงามเหมือนสถานีโตเกียว ชินจูกุ และชินโอซาก้าในญี่ปุ่น เชื่อมกับมะนิลาและภูมิภาคอื่นๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันดูเหมือนโตเกียว ฉันหมายถึงความสวยงามจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เมืองที่ดีที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สวยงามมาก สิ่งที่ดีคือตัวอย่างในการพัฒนาของเรา ขอบคุณสิ่งดีๆจากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า กัมพูชาอิจฉาความเจริญของประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยสวยงามมาก และเวียดนามก็จะพยายามเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยยินดีต้อนรับผู้มาเยือนทุกๆท่าน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โอ้พระเจ้า มันเป็นญี่ปุ่นในอาเซียน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมืองที่กว้างใหญ่ไพศาล ผู้คนจิตใจดี มีเมตตา ช่วยเหลือเผื่อแผ่ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เพื่อนบ้านเขาต้องศึกษาจากเราอีกเยอะ มีอีกหลายๆอย่างที่มันยังไม่รู้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ฉันรักเมืองนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กรุงเทพพลเมือง สิบสาม ล้านคน ได้คนต่างชาติมาอยู่มาก อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ แต่ยังเทียบกับโตเกียวไม่ได้ เพราะพลเมืองโตเกียวมีถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนในเมืองหลวงของญี่ปุ่น จีนก็มากเหมือนกัน ในกรุงปักกิ่งมี สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กรุงเทพเมืองใหญ่ระดับโลก ไม่ใช่ธรรมดา ไทยเราอีก ห้า ปี เมืองจะขยายใหญ่กว่านี้ เพราะกรุงเทพไม่มีภูเขา สามารถขยายได้ง่าย มาเลเซียมีภูเขาเยอะ ทำให้กรุงกัวลาลัมเปอร์เองขยายได้ยาก ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ยินดีด้วยประเทศไทย คุณน่าทึ่งมาก จากเวียดนาม นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ โดยเม้นต์ส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ต่างก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่มีการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะอย่างรถไฟ เพื่อให้ความสะดวกแก่คนในประเทศและชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย หลังจากที่ระบบขนส่งรถไฟของประเทศไทยไม่ได้พัฒนามาหลายปี และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ